ขอสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะ ทำการยืดผม ที่ผ่านการยืดผมมาแล้วประมาณ10 เดือน แต่มีทำสีดำมาเนาะ ทำสีดำมาแล้วประมาณ2 เดือน ดูแล้วยืดผมไม่ค่อยจะตรงเท่าไหร่แล้วต้องทำ ยืดใหม่ทั้งหัวเลย ดูปลายก็ไม่ตรงเท่าไหร่โดนน้ำมาก็ยังหยิกอยู่ ลองดูครับจะเป็นยังไง เป็นลูกค้าขาประจำ แต่ปีนี้เขาจำไม่ได้เลยไม่ได้มา <laughs> ไปยืดที่อื่นมาก็ ผมก็ไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ ลองดูว่า จะแก้ไขยังไง ผมที่ผ่านการยืดมาเราต้อง จะลมน้ำก่อนครับ ป้องกันผมแห้งเสีย วางแผนต้องใส่ทั้งหัวเลย วางแผนว่าใส่ทั้งหัวพร้อมกันเลยไม่ต้องเว้นปลาย ใส่น้ำพอมันหมาดครับไม่ต้องใส่เปียกมาก เปียกมากแล้วมันจะ ไหลไปออที่ปลายผมและปลายผมจะไปตรงอีก ต้องให้มันหมาดพอ โอเค ผมหัวนี้ผ่านการทำเคมีมาทั้งสีทั้งยืด เราก็ต้องทำให้ไว ช้าไม่ได้ ใส่เลย ใช้ยายืดแบบ เกรดกลางๆครับ ไม่แรงมากไม่อ่อนแอมาก แต่ก็ต้องมีอ่อนแอผสมไปเพราะว่าผมเคยผ่านทำเคมีมาหลายอย่าง ป้องกันผมเสียไปด้วย ถ้าผมมาลักษณะนี้ครับผ่านการทำสีมา2 เดือน ใส่ถึงปลายเลยครับเพราะว่าผม ผ่านการทำจริงมาแค่2 เดือนนี่ ไม่ต้องเว้นปลายนะครับใส่ถึงปลายได้เลย แต่ทำให้ไวพอเสร็จงานแล้วก็มาคอย สังเกตที่ปลายผมว่า ปลายผมแห้งไหมเสียไหมก็มาคอยดูแลประจำ ผมลูกค้านี่น่าจะร่วงมีลักษณะบาง ใส่ยืดเสร็จภายใน10 นาทีทั้งหัวนะ ไปแค่โคนถึงปลายเลย ทีนี้ก็มาตามเช็คว่าผม มีอาการเป็นยังไงมั่งเพราะผมเคยทำเคมีมานี่ ส่วนมากเราจะมีความไว ตอบสนองต่อยายืดเร็วมาก ต้องหมั่นเช็ค เริ่มขยับแล้วครับเริ่มขยับ น่าจะได้ภายใน ทิ้งครีมไม่น่าจะเกิน10 นาทีน่าจะล้างได้ เพราะว่าเพิ่งทำสีมาเดือนเดียว2 เดือน ส่วนปลายนี่ ได้แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเซฟปลายไว้ก่อนก็แล้วกันเพราะว่าช่วงโคนก็ยัง ดูแข็งๆนิดนึงอยู่ เราก็เซฟปลายไว้ก่อนก็แล้วกัน ผมช่วงปลายเริ่มอ่อนนะฮะเราก็ต้องเซฟปลายไว้ก่อน ถ้าปล่อยไว้นานปลายจะแห้งไปมากกว่านี้ จะทำให้ผมช็อตนะครับ มันเช็คมันตรวจตานะฮะคลีนไปแล้ว เมื่อผมลูกค้ามีความยืดหยุ่นเราจะปล่อย ทิ้งนะฮะเราต้องเซฟไว้ก่อน เพื่อรอโคน ให้ได้ก่อนเข้าไปล้าง ถ้าปล่อยทิ้งเลยเนี่ยผมจะเกิดการแห้งเสียนะ เคมีเรา เผลอไม่ได้นะครับ เป็นอะไรก็จัดการได้เลย เพราะว่ายายืดมันทำงานตลอด มันจะไม่เบรกนะฮะ ผมลูกค้า ผ่านไป15 นาทีรู้สึกว่า ผมคลายเกล็ดแล้วครับ น่าจะล้างได้แล้ว คลายตัวแล้วจะนำลูกค้าไปล้างที่เตียงสระนะฮะ ล้างผมลูกค้าให้เกลี้ยงนะครับล้างให้สะอาดเลยนะฮะ ล้างจนกว่าจะหมดฟอง ผมลูกค้าหัวนี้มีลักษณะผมแห้งทำสีมา พอล้างเสร็จแล้วก็เราจะทำการ บำรุง อีกรอบหนึ่งนะฮะก่อนที่จะลงยายืด ก็บำรุงไปรอบหนึ่งแล้วนะครับ ด้วยการทำเชื่อมแกนนะฮะ ก่อนจะลงยายืดก็ทำเชื่อมแกนไปรอบหนึ่งแล้ว หลังยายืดก็ทำอีกรอบหนึ่ง เพื่อฟื้นฟูสภาพเส้นผม ให้ผมมีความ แข็งแรงขึ้นนะครับ เมื่อเราเป็นหนีบผมจะได้ไม่เสีย ใส่เชื่อมแกนไปนะครับ เพื่อฟื้นฟูสภาพเส้นผม ที่แห้งกรอบ นวดให้เข้ากับเส้นผม น้ำชโลมเม็ดนึง ไหลเส้นผมให้ ซึม เข้ากับเนื้อ ของเส้นผมนะครับ เราก็มาเช็คดูว่าผม ฟื้นฟูได้ยังก็มา ลองดูครับมัดปมดูว่าผมคลายตัวไหม ผมคลายตัวแล้วหมายความว่า ผมพร้อมที่จะยืดได้แล้วครับ ออกมาแล้วนะฮะ เมื่อทำการ ล้างผมลูกค้าออกจนเกลี้ยงแล้วกลับมาที่เตียง กลับมาที่ โต๊ะนะแล้วมาเป่าผมให้แห้ง เอาไดร์ ให้แห้ง สนิทนะ เพื่อที่จะทำการหนีบในขั้นตอน ต่อไป ก็สเปรย์ครับอย่าลืมฉีดสเปรย์นะฮะ กันความร้อน มีตัวไหนก็ทำก็ใส่ได้ครับสเปรย์ตัวไหนก็ได้ ใครมีอะไรก็ใส่ไปครับกันความร้อนกันผมเสียนะใส่ไป ใครมีอะไรก็ใส่ได้นะครับนะฮะ ใส่ได้หมดนะกันความร้อนระหว่างยืดผมระหว่างหนีบผม หามาใช้กัน หลายคนคงจะมีของตัวเอง มีใช้อยู่ทุกคนชอบอะไรก็หามาใช้กันนะครับร้านเสริมสวยเรา หามาติดร้านเอาไว้ เอาอะไรก็ดีชอบเลยหามา ตามใจเลยนะครับแบบไหนดีแบบไหนชอบ เคยใช้อะไรมาดีก็ใช้กันไป เราไม่ต้องเปลือง ทรัพยากรเราเยอะ ใช้เท่าที่จำเป็นนะฮะ อันไหนไม่ควรใช้ก็ไม่ต้องใช้ อันไหนควรบำรุงก็บำรุงไปนะฮะ เพื่อลูกค้าจะดีขึ้น ดูแล้ว ผมลูกค้าก็ดูเงางาม สลวยมีน้ำหนักนะฮะ แล้วก็ทำการยืดทำการหนีบ ต่อไป ดูก็ผมก็เหยียดตรงดีไม่มีเสียนะครับไม่มีแห้งเพราะ ว่าเราบำรุง ทุกขั้นตอนเลย เท่าที่จำเป็นนะครับ ต่อไปเราก็จะทำการหนีบ ให้ตรง หนีบย้ำๆไปเรื่อยๆนะครับ หนีบให้ตรง ตัวหนีบ ผมยาวก็สมควรใช้2ตัวนะครับเพราะว่า ถ้าผมยาวเนี่ยความร้อนจะไม่ถึงนะฮะ รีดมารอบ2รอบก็ดูความร้อนหายหมดนะฮะบางตัว ไม่เสถียรครับ แต่รุ่นไหนที่มันเสถียรก็ ใช้ตัวเดียวได้นะครับ เลือกใช้กันดู หลายยี่ห้อ เลือกใช้กันเอา ของที่ว่านี้ผมยืด มันก็มี ตามร้านค้าถามก็สอบถามร้านค้าก็ดูว่ายืดผมได้ไหม ก็ซื้อมานะครับ เพื่อที่เราจะทำงานได้สะดวก ตรงตามใจ ของเรา ลูกค้าก็พอใจ ในการทำงานของเรา วันหลังจะได้คิดถึงเราฮะ จะได้มาหาเราใหม่ ไม่ใช่ว่ามารอบนี้ลูกรอบหน้าไม่มาแล้วทำแล้วไม่สวยไม่ใช่อย่างนั้นฮะ
หม้อมันไหม้เปล่ามันอะ
ก็หนีไป
หม้อไหม้เด้อ
เห็นว่าผมลูกค้า เมื่อหนีบเสร็จจะเป็น ประกายเงางามนะครับ ถึงแม้ทำสีมาก็ยัง มีความเงาอยู่ ต่อไปก็จะเป็นการลงครีมโกรกนะครับในขั้นตอนสุดท้าย ก่อนที่จะเสร็จงาน ก็ลงครีม ทั้งหัวไปเลย วันนี้ก็ทำสีมาผ่านการยืดมา เป็นสีดำนะครับปิดผมสีแดงมา ได้ไวมาก การยืดมาผ่านการทำสีมา ยาตัวแรก เร็วมาก จะบอกว่าผมที่ผ่านการทำสีเนี่ยเวลาเราเช็คผม เวลาเราดึงผมจะให้ยืดมากครับยืดนิดเดียวพอเอาแค่ขยับขยับ มองว่าเส้นผมตรงหรือยังถ้าเส้นผมตรงแล้วก็ใช้ได้ มันจะไม่ยืดมากเหมือนผมธรรมชาตินะฮะผมทำสีดำมา ไม่ต้องเอายืดมาก มองว่าขยับแล้วมองว่าผมเส้นตรงแล้ว เก็บไปล้างได้เลยนะครับ เพราะว่าถ้าเอาถึงขั้นยืดมากๆผมก็จะเป็นกลายเป็นผมช็อตผมแห้งนะ มันจะไม่เหมือนกันกับผม ดำธรรมชาติ ช่างก็ต้อง จำเอาไว้ด้วยทุกๆคน ผมผ่านการทำสีดำมามันจะ ไม่ค่อยยืดเยอะ ผมทุกหัวมีปัญหาทุกหัวนะครับเราต้อง ตามให้ทัน ปัญหาแบบไหนปัญหาอะไรก็ต้องรู้ให้ได้ แก้ไขให้ได้ ลูกค้าแต่ละคนมาก็จะ ไม่เหมือนกันนะทำนู่นทำนี่มาก็จะต่างๆกันไป เราก็แก้ไขให้ได้ อย่าให้มีปัญหาแล้วทำงานเสร็จแล้วทำไม่สวยมันเป็นปัญหา แต่ต้องรู้จักแก้ไข ลับเคล็ดลับเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยก็จำไป ใช้ เป็นประโยชน์เป็นแนวทางในการทำงานของตัวเอง ทุกวันนี้ไม่ต้องไปเรียนถึงร้านก็ยัง ก็เรียนได้เรียนตาม YouTube เยอะแยะอาจารย์เขาบอก ให้คำแนะนำเยอะแยะ แล้วก็ดูได้หลายช่อง หลายอาจารย์ หลายคนนะ นำไปปฏิบัติ
เมื่อเรานำลูกค้าไปล้าง ครีมโกรกออกนะครับ ก็ทำการบำรุงที่เตียงสระซะ บำรุงให้เรียบร้อย หมักครีมไว้สัก5 นาที 10 นาทีนะครับ แล้วก็ล้างสระออกให้เกลี้ยง ให้สะอาดนะฮะ ให้หมดฟอง แล้วนำกลับมา เป่าเหมือนเดิมนะฮะ ฉีดสเปรย์กันความร้อน เพื่อให้ผม เหยียดตรงนะฮะคุณสมบัติเขามีอยู่ ก็ใช้ไป ทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้น งานมาก็ดีนะครับ นำไปใช้กัน การเป่าผมให้ลูกค้านะครับ วิธีการเป่า เราพยายามเป่า ให้มัน ไปตามแนวผมนะครับ อย่าเป่าให้มันกระพือนะฮะ อย่าให้มันสะบัด ไม่งั้นแล้วผมจะพันกัน พอพันกันเนี่ยทำให้ผมไม่ตรง เพราะว่าผมระยะเนี้ยเป็นผมที่อ่อนแอผ่านการยืดใหม่ๆ ผมก็กำลังจะ อ่อนตัวนะฮะ ยังไม่เซ็ตตัวดี ค่าของผมก็จะอ่อนแอ เมื่อพันกันแล้วมันก็จะ ทำให้ผม หยิกนะฮะ เพราะฉะนั้นก็พยายาม อย่าให้ผมพันกันด้วยวิธีการเป่า เป็นแนวลงนะฮะ เอาลงฮะ ตามรูปนะครับ ตามภาพเลย เป่าลง เรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะแห้ง
จะเห็นว่าผมนี่เหยียดตรง ทิ้งตัวดีมาก แม้เกินผ่านทำสีมาก็ ยืดได้ตรง สวยมาก สวยงามมาก ประกายเงา